สวัสดีค่ะคุณลูกค้า หากคุณลูกค้ากำลังพบกับปัญหาไฟไม่สว่างได้รับสินค้าไม่ตรงปก ถูกหลอกถูกโกง ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เราขอแนะนำไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี รุ่น ห้าร้อย วัตต์ของทางแบรนด์ เมเยอร์โวล์ฟ นะคะลูกค้า ทางเราเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายเองโดยตรง ไว้ใจได้เรื่องคุณภาพ สินค้าตรงปก ไม่ลดสเปค ไม่ลดขนาด ภายในหนึ่งชุดคุณลูกค้าจะได้รับอะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ภายในหนึ่งชุดนะคะ ลูกค้าจะได้รับคู่มือการใช้งานถ่านรีโมทน็อตครบชุดนะคะ แล้วก็ตัวขายึดนะคะ ลูกค้า มาดูตัวโคมนะคะ คุณลูกค้า ขนาดโคมนะคะ ยี่สิบสามคูณยี่สิบแปดเซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้า ส่วนตัวแผงนะคะ ลูกค้า ตัวแผงเราใช้เป็นโพลีซิลิคอนนะคะ ตัวแท้นะคะ คุณลูกค้า ขนาดแผงนะคะ คุณลูกค้า ยี่สิบสามคูณสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ คุณลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันค่ะ วิธีการติดตั้งนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเพียงแค่ใช้สายเชื่อมตัวนี้นะคะ ลูกค้า ผูกกับตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถติดตั้งได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งอีกทีค่ะ โคมไฟโซลาร์เซลล์ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ต้องจ่ายค่าไฟสักบาทเดียว ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ รับประกันความสว่างถึงเช้าแน่นอน เรากล้า confirm ระดับการกันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด กันน้ำ กันฝน กันแดด กันฟ้าผ่าค่ะ